สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ครูจะสอนในเรื่องของการอ่านสะกดคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ เป็นนวัตกรรมที่คุณครูคำพันธุ์สร้างและพัฒนาขึ้นสำหรับนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ นักเรียนคะถอยนิดนึง ถอยตัวเดียวค่ะถอยตัวเดียว สวัสดีค่ะนักเรียนปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง หากว่าเรากำลังสบายยังโบกมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง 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 หากว่าเรากำลังสบายจง ขันไก่ปัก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  บอหนึ่งอ่านออกเขียนได้หนึ่งสองสาม ใน3 เดือนเราทำได้ เย้ ปรบมือหนึ่งครั้ง โอกค่ะ ให้สนุกสดใสให้หัวใจเริงรา มาเรียนภาษาไทยให้สนุกสดใสให้หัวใจเริงรา โยกย้ายสายเอวไปมา ย้ายสาย มาฝึกเขียนเรียงกออากาสนุกเฮฮามาเรียนภาษาไทยสนุกเฮฮามาเรียนภาษาไทยชัก ชัก เอานั่งลงค่ะนั่งลงนักเรียนจะต้องมีความว่องไวมีปฏิภาณไหวพริบนะคะครูสั่งให้ทำอะไรต้องรีบทำถ้าใครทำอะไรช้าๆสมองเราก็จะเฉื่อยชาแล้วก็ช้าไปทุกเรื่องเลย เพราะนั้นถ้าครูให้ทำอะไรเนี่ยถ้าคนที่มีสมาธิคนที่มีสติเขาจะทำได้เร็วอย่าอึดอัดมันจะฝึกทำให้สมองเราช้านะลูกนะ บอกว่าหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง โอเคต้องมีความพร้อมตลอดลูกฝึกสมองให้เร็วให้คิดเร็วให้ทำเร็วเข้าใจไหมคะ อ้าวทีนี้วันชั่วโมงนี้ครูจะมาสอนอ่านคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราคำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรลูก ถ้าเวลาเราแจกลูกเพื่อเขียนเราก็จะบอกว่าสออาสามออามารอโอโรโรถอรถสามารถ เวลาเราแจกสออาสามออามารอโอโรโรถอรถสามารถ แจกเพื่อเขียนให้เขียนตามเขียนได้ถูกต้อง เกียรติศักดิ์ วางมือไว้บนโต๊ะค่ะวางมือไว้บนโต๊ะวางดีๆค่ะวางให้สุภาพ แล้วเงยหน้าขึ้นดูคำที่อยู่บนกระดานค่ะเดี๋ยวเขียนไม่ถูกนะคะ เกียรติศักดิ์ครั้งที่หนึ่ง เตือนครั้งที่หนึ่งแล้ว อันนี้อ่านว่าสามารถใช่ไหมคะ สามารถ รอถอรถรอถอรถรอเรือกับถอถุงเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่อะไร แม่กดดีมากค่ะปรบมือให้สีโสพลด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรนะ จันทิมาศรีโสพลตอนนี้แม่จันทิมากำลังชื่นชมอยู่แม่กำลังเข้าไปดูเอ๊ะวันนี้จะมีชื่อลูกฉันไหมนะ แม่จันทิมาศรีโสพลยิ้มแล้วไปดูคลิปวิดีโอครูพันธ์เพราะว่าเผยแพร่ทั่วราชอาณาจักร ออกอากาศ ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้นำไปปรับประยุกต์ใช้แล้วก็ผู้ชมทุกท่านได้เข้าไปดูผู้ปกครองนักเรียนด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครดื้อเนี่ย ถ้าใครดื้อปั๊บครูก็จะเรียกชื่อเกียรติศักดิ์อย่างเงี้ย เรียกหนึ่งครั้งแล้วแต่พ่อแม่เกียรติศักดิ์ก็จะเสียใจแล้ว ตายแล้วประมาณนี้เพราะฉะนั้นจะทำให้พ่อแม่เสียใจนะลูกนะ ต้องตั้งใจเรียนต่อไปคำที่สองค่ะ อ่านว่าอะไรคะ ปรอาประ โยโยชออยู่นอหนูกาลันประ ปรอาประ โยโยโยชออยู่นอหนูกาลัน นอหนูการันเนี่ยต้องอ่านออกเสียงไหม
ไม่
การันไม่ทันตา จัดท่าเสียงอักษรเรียบร้อยมาเป็นขั้นตอนจัดการสอนสนุกสนานเราใจจัดการสอนสนุกสนานเราใจ สร้างสรรค์ประพันธ์เป็นเพลงบรรเลงและเป็นเรียวพันอัธยัติซื่อสัตย์จะกันให้เด็กนั้นจำกันได้ดีให้เด็กนั้นจำกันได้ดีอัศจรรย์อัศจรรย์สร้างสรรค์เผ่าพันธุ์พืชพันธุ์ไพศาล คนวิเคราะห์ในขั้นสำคัญรถยนต์นั้นและมี รถยนต์นั้นและมีต่อการันใช่ไหมโอเค ทีนี้เรารู้แล้วว่าการันคือไม้ทันฆาตเราจะไม่ออกเสียง ใช่ไหม เพราะว่ามีไม้ ทัณฑฆาตทัณฑฆาตแปลว่าฆ่า ทัณฑฆาตวางอยู่บนพยัญชนะตัวใดก็จะฆ่าเสียงของพยัญชนะตัวนั้น หรือบางคำก็จะฆ่าทั้งพยัญชนะแล้วก็ฆ่าทั้งเสียงของสระด้วย เข้าใจไหมคะ ตั้งใจฟังลูกตั้งใจฟังลูกแม่ทุกคนเลยจะได้เป็นเด็กที่น่ารักจะได้เรียนเก่งอ่านออกเขียนได้ นะคะ อันนี้อ่านว่าประโยชน์ใช่ไหมคะ ทำไมถึงป่าอ่านประโยชน์ทำไมไม่อ่านประโยชน์เพราะว่าปอปาเป็นอักษรกลางฟังครูดีๆปอปาอักษรกลางยอยักษ์เป็นอักษรต่ำอักษรกลางนำอักษรต่ำจะอ่านออกเสียงเป็นอักษรนำเข้าใจไหมคะ ถ้าให้เขียนตามคำบอกเขียนถูกไหมคะ เอ้าดูถูกไม่ถูกเดี๋ยวก็รู้ ต่อไปอ่านว่าอะไรคะ อ่านดังๆเรารถรถรถ อ้าปากกว้างๆอ่านดังๆอ่านให้เต็มเสียง เรารถรถรถ ปล่อย รถเค็ม ต่อไปค่ะ ปล่อยไม้อ่านว่าบอ รออีริคอโอโค คอโค บริโภค พอเวลาเขียนคำอ่านพอสำเภาเราจะเขียนแทนด้วยคอพานคอควายเขียนแทนด้วยคอไข่ คอควายเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กก มาตาแม่กกมาตาแม่กกไก่ไข่ควายไก่ไข่ควายคอระฆังที่ดังของหวางคอระฆังที่ดังของหวางสะพานกบไก่สะพานกบไก่โยเกเตกบโยเกเตกบเมโกโยกเมโกโยกแล้วก็เป็นแม่กบแล้วก็เป็นแม่กบมีสี่ตัวมีสี่ตัว คอควายเป็นมาตราแม่กบเวลาเขียนก็เขียนแทนด้วยตัวกอไก่ใช่ไหม ตรงตามมาตราจำดีๆนะบริโภคแปลว่ากิน สำคัญ ยอผู้หญิงสะกดยอผู้หญิงอยู่ในมาตราแม่ ตัวสะกดในมาตราแม่กดอย่าสับสนลูกตัวกันไป นอนเนเนเรือใบไทยนอนหนูไทยหญิงไทยรถจุฬาเวียนวนขึ้นบนรถยนต์บนถนนกับคนจราจร เรื่องจราจรวานไฟบนบุญคุณล้นโดนดูดค่าเพียงบุญคุณล้นโดนดูดค่าเพียง พูดนะคะพูดใครที่พูดคนนั้นจะเรียนเก่งใครที่ไม่พูดจะอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่องนะคะ สำคัญเห็นไหมคะว่ายอผู้หญิงอยู่ในมาตราแม่กลเวลาเขียนคำอ่านจะแทนด้วยตัวนอ เพราะว่าคำที่สะกดในมาตราแม่กลที่ตรงตามมาตราคือตัวนอหนู โอเคนะคะต่อไปค่ะ
เกียรติ
เกียรติคร้าน เกียรติคร้านตรงข้ามกับค ว่าอะไร
ขยัน
ขยันไหนใครเป็นคนขยันยกมือ ไหนใครขี้เกียจยกมือ ขี้เกียจดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีเราต้องเป็นคนขยันนะคะ กอเยเกียเกียจอ จอจานเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่ คำว่าคร้านคร้านเป็นคำที่มีอักษรนำหรือควบกล้ำ ตัวอะไรควบ ควบแท้หรือไม่แท้ เก่งมากค่ะดูดีๆนะจอจานสะกดนะคะดูดีนะเวลาครูสอนดูดีนะคะเวลาเขียนจะได้ไม่มีปัญหาจะได้เขียนถูก จะได้ไม่ต้องลอกเพื่อนนะคะ อ่านว่าอะไรคะ
สุขภาพ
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 ครูฤทธิ์เตือนเวลาด้วยค่ะอ่านว่าอะไรคะ
สุขภาพ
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 สออุสุสุขอสุขออาภาภาพอภาพ
สุขภาพ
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 ขอไข่อยู่ในมาตราแม่อะไร แม่กบตัวอะไรสะกด
กอไก่
สุขภาพพอพานเป็นมาตราแม่อะไร กบดูจากบอใบไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคสุขภาภาพพอสำเภานะ พอสำเภาหัวออกนะเอาต่อไปค่ะ
ธรรมชาติ
อ่านว่าอะไรคะ รอเรือรอเรือสองตัวอย่ามัวเลยอย่ากลัวเลยว่ารอหันพยัญชนะรอเรือคู่กันออกเสียงอ่านเร็วพันทันใด บรรเทาบรรทัดบรรเลงคลื่นเพลงรอหันหันษา บรรลุพรรษาบรรพชาเลือกสรรหาบรรดาบรรจงบรรทมบรรมุดบรรลัย ตั้งใจอ่านเขียนรอหันแล้ว บรรลุบรรจุปรมาจารย์ไม่ต้องปรบมือ ร่วมสร้างสรรค์รอหันจัญญาบรรยายบรรทัดการไกลถูกใจบรรเจิดเลิศล้ำเรียนรู้ฝึกอ่านเขียนคำอ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดีอ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดีอ้าว คิดคิดดูให้ดีอ้าวจำจำไว้ให้ดีอ้าวคิดคิดดูให้ดีอ้าวจำจำไว้ให้ดีโอเคค่ะ ธรรมชาติมีรอเรือสองตัวนะ เวลาเขียนคำอ่านเนี่ยทอทงเปลี่ยนเป็นตัวอะไร ทอทหาร ชาติต่อเต่าสระอีอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ เก่งมากค่ะ
ปรุงรส
ปเราปรุงปรุงมาปรุง เรารถรถรถ ปรุงรสปรุงรส ทีนี้ ให้อ่านเร็วๆแล้วก็อ่านออกเสียงดังๆครูจะไปอย่างไเลยนะ ครูจะทวนนะคะ ดูจอนะคะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
ผงชูรส ผงรส
ปรุงรส
ธรรมชาติ
เร็วเร็วเร็วธรรมชาติ ธรรมชาติ
สุขภาพ
ดังกว่านี้
เกียรติ รส
รส ต่อไปค่ะ สำคัญต่อไปค่ะ
บริโภค
บริโภคไปว่ากิน
กิน
ต่อไป รส เข้ม
ประโยชน์
ประโยชน์ ดูดีๆนะดูดีๆนะต่อไป สามารถ ใครได้แล้วยกมือเตรียมตัวเขียนตามคำบอกนะคะ อ้าวคัดเสร็จหรือยังลูก ไหนขอดูตัวอย่างหน่อยค่ะ อุ้ยสวยพอแล้วแหละพอแล้วพอแล้วเอาคุณวิถามาดูลายมือนักเรียนค่ะ อันนี้จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะ เป็นลายมือของนักเรียนนะคะ ที่คุณครูอำพันธ์สอนอ่านแจกลูกสะกดคำโดยใช้นวัตกรรม ชุดกิจกรรมการเรียนรู้การอ่านและเขียนสะกดคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราของคุณครูอำพันธุ์ ตุลากันที่สร้างและพัฒนาขึ้นสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้อ่านออกเขียนได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็นำเทคนิคการสอนของคุณครูอำพันธุ์ ตุลากัน แล้วก็นวัตกรรมของคุณครูอำพันธุ์ ตุลากันไปปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ